สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้น้องก็อยู่ใน Roblox scp 3008 กับน้องนัทนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องก็อยู่ในเซิร์ฟปกติเลยนะคะ ไม่ได้มีเซิร์ฟวีแต่อย่างใด แล้วล่าสุดเนาะพี่ก็จะไม่กลับไปเหยียบที่ที่พี่ยามาม่าเขายึดเป็นบ้านนะคะ พี่จะไม่ไปเด็ดขาดเลย
เดี๋ยวขัง เอส ซี พี ไว้ก่อน
นะเราไปสร้างบ้านตรงตรงนี้ไหมตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวนะขอขัง เอส
ตรงเนี้ย
ซี พี ไว้ก่อนนะตอนได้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 
เราหาเตียงมาสร้างบ้านก็ได้ไม่เป็นไร เราสร้างจากอะไรก็ได้ จะบอกทุกคนว่ากะว่าจะเอาตรงนั้นเป็นบ้านถูกปะโดนโดนเพื่อนจากที่เป็นประเทศอื่นนะเขามาทำการพังบ้านนะคะ
คือเรากำลังทำบ้านกันอยู่ดีๆเลยเนาะ
โดนพัง แล้วก็ล่าสุดโดนพี่ยามาม่าไล่ให้ไปแตกค่ะทุกคน <laughs> พี่ก็เลยอ่ะทำตามคำบอกไปแตกก็ไปแตก แล้วไงใครแคร์
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธอย่าพังเอาตรงนี้ไปนะนะขัง เอส ซี พี ไว้หนึ่งตัวเนี่ย
พี่ไม่ได้พัง พี่เอาเตียงจากตรงอื่น มาช่วยเราเตียงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะกำลังกัน เอส ซี พี ไว้ กันโดนไล่ไปแต่แล้วเขาคือบอกว่าเขาบอกว่าไม่ต้องกลับมาอีกนะ
พี่ไม่กลับไปหรอกพี่พูดคำนี้ ให้ดูไว้ด้วย
เขาบอกไว้อย่างเงี้ยจะมา
ไม่สำนึกผิดก็ไม่เป็นไรนะ พี่แค่บอกให้รู้เฉยๆ อันนี้ไม่ได้โกรธไม่ได้งอนแต่อย่างใด แค่พูดความจริง นัดเอาไอ้ตรงนี้ออกมันเกะกะ
นั้นไม่นั้นไม่ได้ตั้งใจดึงออกมา
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่นัดวางตรงเนี้ย
นะจริงๆแล้วน่าจะทำห้องขัง เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปดพนักงาน E
อีเกีย
และ
ว่าพี่ว่าเราต้องรีบสร้างแล้วนะนัดนะ
อืมรีบด่วนๆเลยก่อนขออนุญาตซ่อมเตียง
อย่าดึงไอ้ตรงที่เป็นที่หลบภัยเราออกนะเผื่อแบบเรายังสร้างบ้านไม่เสร็จแล้วมันอีเกียมาไง
อ๋อมันมีที่หลบภัยอยู่นะแค่ดึงไอ้ตรงที่ว่ามันเออ
พี่เอามาม่าว้าวอะไร
เอ้ยเอ้ยอีเกียมดึงไปอีท่าไหนวะเนี่ย
พี่จะสร้างห้องเตรียมไว้เป็นบ้านเรา
ขังไว้ซะเลยขังไว้แน่นๆเลยไม่ต้องออกมาอีกนะอีเกีย
บ้านนี้เป็นบ้านที่เราจะอาศัยอยู่เล็กๆก็พอ
แล้วทำไมอีเกียมถึงมาอยู่ตรงนี้ เยอะแยะไปหมดเลย นี่เลย เอ้าหลุดแล้ว อือหืองั้นนะน้ามีหลุมหลบภัยอ่ะจากอีเกียเป็นคนหลบแทนแล้วกัน
นัดมาช่วยหน่อย พี่ต้องการเตียงนะต้องไปช่วยกันยกเตียงกับพี่มา นัดจามเรียบร้อยฝุ่นเข้าจมูกไปหนึ่งทีฮะก่อกำแพงต่อดีกว่า
แป๊บแป๊บแป๊บนะกำลังเอาอาหารก่อน
พี่ก่อกำแพงต่อ ชึบ เอากำแพงมาต่อ เป้งเป้งปัก เดี๋ยวขอต่อกำแพงให้เสร็จก่อนเนาะแล้วมาเจอกันค่ะ น่าจะใช้เวลานานพอสมควร ทุกคนตอนนี้ก็ทำการสร้างบ้านเสร็จแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเหลือรูตรงนี้ก็จะเอาตกแต่งแทนแล้วด้านในนี้ก็จะเอาไฟติดนะคะ ซึ่งก็อย่างที่เราเห็นโดน เอส ซี พี บุก
ยืนนิ่งก็เนียนได้เนาะโอ๊ยโอ๊ยไม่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 นะไม่นิ่งไม่ไม่รอดแล้วนิ่งไม่รอดแน่แน่
นี่ติดไฟเป็นเพดาน
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
นัดเข้ามานัดเข้ามานัดเข้ามา
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ได้ไงก็แค่เดินเข้าปกติยังได้เลย พี่จะตายเพราะหิวอาหาร นั่นอย่าบังหน้าบ้าน เออ
ไปวิ่ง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 
วิ่ง จะตายเพราะหิวอาหาร เข้าหลุมหลบภัยก่อน นี่คือหลุมหลบภัยที่เรามาเจออย่างที่บอก
ความจริงนะเป็นคนปรับปรุงนะ
แต่ความจริงพี่มาเจอนะ กินก่อนเดี๋ยวแตก โอเค แล้วพี่ก็จะ โอ้โอ้บัก นี่ไง พี่ว่าพี่จะวิ่งเข้าไปในบ้าน ตรงนี้มีไฟเหมือนที่พี่ต้องการพอดีเลย
เอ้าเฮ้ยนี่มันไฟกันมองไม่เห็น เขาตกแต่งในนี้เฉยกินอาหารดีกว่า
นี่ แล้วเราก็ติดไฟในบ้าน ก็จะทำให้บ้านสว่างขึ้นมาก โอ้ยนะ ซ่อมในชีวิตจริงหล่นแล้ว ทุกคนได้ยินเสียงน้องนัทหรือเปล่า ถ้าได้ยินไม่ชัดพี่จะเอาไมค์มาใกล้ขึ้นนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเสียงมาใกล้เดี๋ยวเสียงกินข้าวมันจะทำให้น้องๆหิวได้
คือน้องนัทกินข้าวอยู่นะคะ นี้ติดไฟในบ้านแล้ว แต่ว่าอยากได้ไฟเขียวๆด้วย ไปหยิบดีกว่า ไม่แคร์ เอส ซี พี ฮะ เป็นไงล่ะ ข้ากล้า ข้าแกร่ง I don't care เอส ซี พี ไม่แคร์ก็เท่ากับ เอส ซี พี ไม่ เราไม่กลัว เอส ซี พี ไม่แคร์ โอ้ โดนตีทีเดียว ไม่เป็นไรหรอก ไม่เจ็บมาก ฮะ เป็นไงล่ะ ผู้กล้าท้า เอส ซี พี นี่ เอาอันนี้ขึ้นไปติด ติด ติด ติดตรงนี้ดีกว่า ติด ติดบนกำแพงบ้าน สวยกว่าเยอะ เดี๋ยวด้านบนหาอะไรมาแปะดีกว่าเนาะ
อืม
เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ อยากติดด้านบน ติดด้านบนจะสวยป่ะ ไม่น่าสวยอ่ะ เดี๋ยวอันเนี้ยออกไปอ่ะ รู้สึกสะใจได้ผัก เอส ซี พี ผักออกไป
นี่มาม่า
แล้วก็
Excuse me,
ออกไป แล้วก็ต้องออกไปอีกรอบ มาแลกคนละหมัดมา
อาหารจะหมดแล้วนะ
แกหมัดหนึ่ง ฉันหมัดหนึ่ง แกหมัดหนึ่ง ฉันหมัดหนึ่งไหม
เออเออเออ
แกหมัดหนึ่ง ฉันหมัดหนึ่ง บอกแล้วแลกหมัดกันทุกคน มาต่อยดิ ถ้าไม่ออกไปจากหน้าบ้านฉันเดี๋ยวรอเช้านะ รอเช้าเดี๋ยวฉันจะอุดแกเลย
เออเออเออ
เข้ามันไม่ได้ฉันกะใจไปแล้ว พี่จะตายแล้วนะ <laughs> พี่จะไปหาอะไรมา รูตรงนี้พี่ว่าไม่มีตัวไหนเข้ามาได้หรอก เพราะฉะนั้นพี่จะไม่อุด แต่ว่าไม่อุดก็ไม่สวยเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็อุดแหละ โอ๊ย อุ้ยเกือบตายนะ ดีนะมีแบนเน็ตอยู่อะ แต่ว่าไม่มีจะตายเพราะหิวอาหารดิ หมดแล้วเหรอ
ได้หมดแล้ว
โอ้โห แย่แล้วแต่แถวนี้มีศูนย์อาหารนี่
แต่เราไม่ได้ไปฟาร์มอาหารกันเลยไงเพราะเรามีแต่ทำบ้าน
เดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มไงเดี๋ยวเราก็ไปฟาร์ม
แล้วอยู่ในหลุมหลบภัยตอนนี้ขอนั่งพักแป๊บ
พี่ลำไป โอ้โห ด้านหน้าหลุมหลบภัยสี่ห้าตัว
พอดีว่าตอนนั้นไปยืนเล่นข้างหน่อยนะก็เลยโดนตืบไง
พี่ขอน้ำขวดนึงนะ จะตายแล้ว
แล้วขอพิซซ่าอันหนึ่งอร่อยดี
โอ้ my god รอบนั้นเราเอาอาหารไปล้างผ่านไปเล่นใช่ไหม
ใช่
แต่รอบนี้ต้องการมาก อืม พี่ต้องการไปสร้างบ้านอย่างสูง
อืมแต่คือท่านไปไม่ได้เนื่องจาก เจ เอส พี เป็นภูเขา
ก็ใช่ไง ต้องรอต่อไป เมื่อไหร่จะเช้า เออทุกคนเห็นแบตแจ้งเตือนเนาะ ชัดเจนนะคะ ว่าแบตจะหมด
อักหนึ่งอักสอง อัก
นานเมื่อไหร่จะเช้าอ่ะ
สองอัก
เมื่อไหร่จะเช้าอ่ะ
อืมอ๋ออีกแป๊บหนึ่งนะเพราะเราไม่มีมีเกมพาร์ทดูเวลาซะหน่อย
งั้นก็รอต่อไปอ๋อไม่นะแตกอีกแล้วไม่ไอตัวจิ๋วเข้ามาได้ไม่มีที่หลบภัยแล้ว
บ้านห้องลงไปกระโดดมีคนเดินทางมาแล้วพังของเราทิ้ง
พี่ว่าพี่ต้องหลบตรงนี้แล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นที่หลบที่เดียวที่อยู่รอดได้ตอนนี้
ฉันจะล่อ เอส ซี พี ออกไปจากบ้านหลังนี้ หลายชีวิตเลยสัตว์หนีออกมาได้แล้วแต่ต้องสละชีวิต
โอ้ my god ไม่นะ ไม่ พี่จะตายเพราะหิวอาหาร
เราจะเอาอาหารไปให้รอก่อน
ไม่ ลาก่อยแน่ๆ พี่ลาโลกแน่ๆ จะตายแล้วอาหารไม่มี ต้องดิ้นทุรนทุรายหาอาหาร โอ้ไม่มีอาหาร โอ้ไม่มี โอ้อะอะไม่
ไม่พี่เอิร์ธหายไปแล้ว
นับหนึ่งถึงสามไม่เช้ากัน
อาหารแค่
หนึ่ง สอง สาม ไม่เช้าด้วย เยี่ยม
เอ่อเดี๋ยวเอ๊ะเช้าแล้้ว
เช้าแล ว คาถาวิเศษได้ผลทุกคน คาถาหนึ่งสองสาม
พี่เอิร์ธนัดวิ่งหนีคนคนหนึ่งมาแล้วไปปล้นอาหารเขาเอาแล้วก็บอกว่าเอาคืนมา
เอาคืนเขาไปเถอะ
ไม่อาหารว่าเราเกลี้ยงแล้วต้องเอามา
นะพี่คิดอะไรออก พี่ว่าเราเริ่มตกแต่งบ้านเลยเพราะว่าเราสร้างเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้น
เรารีวิ่ง
นี่ มีทีวี ต้องไปเอาต้นไม้มาตกแต่งเป็นบ้านของเรา บ้านเล็กที่แสนจะเอ่อรอดชีวิตได้หรือเปล่า พี่เติมหรือเปล่าด้วยนะ
อาจจะหรือหรือไม่ใช่
หรืออาจจะไม่รอดนะคะ
คนชื่อนัทเอามาเอาไป
คนคนนัดไปขโมยของใครมาบอกพี่มาเดี๋ยวนี้
หนี
คนชื่ออะไร
เดี๋ยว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 
นัดขโมยของใคร นัดขโมยเหรอ
หนีแล้ว
นัดแกขโมยไม่ได้ แกหยุดขโมยแกคืนเขาแล้วแกก็วิ่ง
หนีเร็ว
แกคืนเขาแล้วแกก็วิ่งสิ
หนีเร็ว
นัดคืนเขาไป
นั่นเล่นกับเขาอ่ะแป๊บแป๊บเปลี่ยนไปพอยว่าอีกหนึ่งจุด
นัดอย่าขโมย
กาบุยไปแล้ว
เอาอันนี้ไปวางเป็นหน้าทีวีดีกว่าบ้านเรา
แล้วก็รู้แล้วก็เห็นแล้วแต่
เขาไม่เห็นได้ไงแกแกขโมยซึ่งซึ่งน่ะ
ไม่ไม่นะพยายามทำให้เนียนแล้วอ่ะแต่ว่าไม่เนียนอ่ะ
มันจะเนียนได้ไงเจ๊ถามก่อน
ดึงซึ่งหน้าแต่ว่ามันเป็นมุมอับอ่ะมันก็เลยมองไม่เห็นน่ะ
มองไม่เห็นแล้วเขาจะตามไหม คนชื่ออะไรคนชื่ออะไรนะขโมยของคนชื่ออะไร
ชื่อเออเขาพิมพ์ว่าคนชื่อว่า G กับ K อะไรนี่แหละ
ที่อยู่เคคนไหนวะพี่ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวนั้นพิมพ์ว่าหนีเร็ว
ขโมยไปแล้วเรียบร้อยหนึ่ง อี เอ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บอาหารเช้า
อย่าอย่าโกรธเลยนะมีคนคามุยค่ะ รู้แล้วใครคามุย นัดเป็นคนคามุยเขามาเหรอ
ใช่แกแล้วก็ไปเนี่ยไปขโมยอาหารเช้าเขา อ้าก็เจอแล้วโดดโอ๊ย
พี่ว่าไม่แปลกใจเลยนะที่เขา จะไล่ตามนัดแบบสุดชีวิตเพราะนั่นคืออาหารของเขา
ไอ้ตัวเขียว
เขาต้องการคืนมากๆ
ไอ้ตัวเขียวแล้วทำไมได้ถึงเป็นตัวเขียวอ่ะ
ชมด ก็นัดเขียวจริงไม่ได้ล้อเล่น
อ้าวเหรอนั่นเปลี่ยนสีผิดนี่เองไม่ได้ดูเลย
นัดเขียวตั้งแต่ อี พี แรกที่เราเล่นกันแล้วนะ ตั้งแต่นัดที่นัดกลับมาแล้วนัดเปลี่ยนไอดีอะ
อืม
นัดก็เขียวเลยเขียวแบบเขียวอือนะ
จริงอ่ะ
อืม
ไหนไหนไหนพี่เอาเปลี่ยนให้เป็นสีไอ้นั่นให้นั่นหน่อยดิ
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
ผิวปากหน่อย
ผิวปากหน่อย
ปน
พี่เอามาม่าออกไปยังนัดเช็คดิ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
โอเคเรียกได้
ปนอา ปนอาหารปนลาเบียงปนลาเบียง
นัดลากเขากลับมาบ้านเลยก็ได้อะ
ไม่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 ปนตะเบียงเท่านั้นแค่ตะปนตะเบียงไม่ได้
สงสารเขาอะเอาตรงปะ เขาโดนแกขโมยหลายรอบนะ
ปนเสบียงปนเสบียง
สรุปคือถ้าเป็นน้องผู้ติดตามเราเขาคงโกรธนัดมาก ไปปล้นเสบียงเขา นัดพี่จะตายแล้ว
ต้องแกล้ง
หิว
ต้องแกล้งขโมยอาหารเช้าเขาไป เอ๊ะอาหารเช้าอู้ตู้สวยดีนี่เดี๋ยวเอากลับบ้านไปด้วยเลย
ไม่ต้องกลับมาฉันมีตู้แล้ว
แม่ตู้มันสวยดี
ฉันมีแล้ว
เดี๋ยวเราเอาไปเป็นห้องเก็บของแล้วกันห้องเก็บขโมย ไปแล้ว
เฮ้ย ฉันเริ่มสงสารคนที่แกขโมยแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว เสียใจแทนเขาว่าที่เจอแก นี่บ้านเราเริ่มสวยแล้ว นั้นเริ่มการคามุยแบบไร้ที่ตินะ
ขโมยอาหารแล้ว เต็มตัวแล้ว เฮ้ย อุ๊ยเจ็บ
ทุกคนพี่ไม่สนับสนุนการคามุยนะคะ
นายแค่เล่นหยอกๆขำๆเอง
ทุกคนทำในเกมได้แต่อย่าไปทำในชีวิตจริงเชียวนะ
ใช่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 
มันไม่ดีนะคะ รู้ไหม
แต่อันนี้คือนะทำหยอกๆเฉยๆนะ
ใช่ อันนี้น้องนัทเขาเล่นแค่ในเกมนะคะ ในชีวิตจริงเขาไม่ได้ทำเนาะ เพราะฉะนั้นทำได้นะคะ แต่ว่าก็แอบสงสารคนที่เขาคามุย ผิวอีก พี่จะตายแล้วลูก พี่ไม่มีอาหารกิน
อ๋อผู้ติดตามเหมือนนั่นน่ะ
ช้า
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ยังห้ามว่าไม่ถึงบ้าน
เอาเขากลับมาด้วยหรือเปล่า
ไม่เขาไม่ได้ตามตูด
แน่ใจ
จริงแท้แน่นอน เขาไม่ตามตูดบ้านมาหาบ้านเราหรอก
แต่ถ้าเขาตามมาแล้วปรากฏว่าเป็นน้องผู้ติดตามจะจะฮาแบบฮาสุดยอด
<laughs> ไม่ใช่หรอก
แบบพี่นัดไปขโมยมาอะไรแบบนี้ ฟ้องพี่เอิร์ธอะไรแบบนี้เนาะ
เอ๊ะนะบอกว่าเขาว่าอาหารเร็วแต่เขาไม่รู้สึกโมโหหรืออะไร
เขาน่าจะบอกมองเป็นเรื่องขำเนาะ
ไม่อะคนที่ว่าคนที่ว่าตามหาหมอนั่นเร็วหายไปแล้ว
นัด พี่หิวแล้ว
กำลังไป
พี่จะไปเอาของมาตกแต่งบ้านต่อ
จะไปขโมยอาหารเขาต่อ
สงสารเขาพอเถอะ
เออเดี๋ยวได้อาหารมาทิ้งให้นะ
ไม่สนับสนุนการคามุยนะคะ เน้นย้ำไว้
อันนี้คือพี่เล่นหยอกๆขำๆเฉยๆนะ
ในชีวิตจริงอย่าสรรหาเนาะ
จริง
ใครใครขโมยในชีวิตจริงพี่งอนนะ
เออพี่เอิร์ธนี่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 เอาตู้นี่มาให้ นี่เอาตู้นี่มาให้อ่ะนี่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 ตัวเนี้ย
อ๋อ ตู้นี้เหรอ พี่ไม่ค่อยอยากได้เพราะมันใหญ่เกินหน้าเกินตา
เออเอาใส่ไปเถอะใส่ของได้เยอะ
ก็ได้ เดี๋ยวจะวางไว้ติดผนังเลย
กินจนพุงแตก เขาบอกว่ากินจนพุงแตกตาย
ใคร
ไม่รู้อ่ะ
คนที่นัดขโมยของหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่คนอื่นคนอื่นเขาชื่อว่า เออเลิฟอะไรนี่แหละ love you อะไรนี่แหละ
Love you Roblox ก็ใช่ น้องผู้ติดตาม
เอาอยู่อยู่ด้านไอ้คนคนนั้นอะนะ
ใช่ คนนั้นแหละน้องผู้ติดตามเรานะ
ตาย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 บืดบืด
นี่บ้านเราแบบสวยนะทุกคน
เราบอกให้กินจนพุงแตก
หมายถึงน้องกินหรือนัดกิน
ไม่ไม่ไม่น้องเขาบอกว่าอาหารกินจนพุงแตกมั้ง
แสดงว่าอาหารน้องเขาเยอะมาก อันนี้พี่จำชื่อจริงของ Love You Roblox ไม่ได้เนาะ หรือน้องไม่เคยบอกพี่ไม่รู้นะคะ คือพี่เป็นคนที่อ่าพยายามจะจำน้องชื่อน้องผู้ติดตามหลายๆคนให้ได้มากที่สุดแล้ว แต่บางทีมันก็นึกไม่ออกจริงๆนะทุกคนว่าทุกคนชื่ออะไร
เอแล้วคนที่อยู่กับเรานี่ใช่เลิฟจริงเหรอ
ไม่ใช่ คนที่อยู่กับเราไม่ใช่ Love You Roblox ปะ
เออน้องผู้ติดตามก็ผิวปากช่วยสิรอย
Love you Roblox อยู่กับเราเหรอ พี่ไม่แน่ใจนะว่าใช่คนนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เราอยู่เราบอกไม่ได้อยู่กับเรา จริงๆพุงแตก
ของแท้แน่นอนค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าไปเลยเอาฮ่าฮ่าฮ่าไปเลย
นี่ เดี๋ยวพี่ไปเปิดทีวีดิสวยปะ
เดี๋ยวแป๊บ
นัดโลบอย่าบังพี่เป็นคนเปิด เออ สวย
เอ๊ะที่นั่งนั่งได้ตั้งสองคนนั่งแป๊บ
อ่า อันนี้พี่ทำมาสองคน แต่ว่าน้องมาด้วยงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปหาที่ทำเพิ่มนะ
เยอะ
โอ้โห เอ ซี พี นัดเตรียมรับหายนะ อีเกียออกไปต้องช่วยน้อง อีเกียช่วยแกออกไปจากบ้านพวกเรานะ ออกไป แกอย่ามายุ่งกับบ้านพวกเรา พวกเราอาศัยอยู่ดีๆว้ายช่วยพี่ด้วย
วันเดียวจอดวันเดียวจอด
พี่เอเวพอยต์ก่อนจะแตก
เชื่อตาย
อีเกียมันล้มลุกคลุกคลานแต่มันได้ค่ะพี่ ไม่เหลือ ในที่สุดก็กลับมาถึงบ้านหลังจากแตก แล้วอีเกียก็ยังไม่ไปด้วยนะนะ มันยังไม่ไปอ่ะ
เออเดี๋ยวต้องเรามาเตรียมรับมือกันเลยดีกว่า
แล้วเราเปิดทางออกให้มันออกเถอะ
เอ้ยถ้ามันชนอะไรก็เปิดให้มันออก
มันไม่ยอมออกไปอ่ะ มันไม่เดินอ่ะ
แล้วใครเอาอะไรมายัด
อ๋อ มันออกแล้ว มันออกแล้วนะ
ใครยัดอะไรไว้ทำไมนะเข้าไป
ไม่ได้ยัด เผลอเผลอมือมันไปกด
เราคือเดี๋ยวต้องเอาของ
นัดอย่าเอาอันนั้นทิ้งนะ พี่จะเอาไว้ตกแต่งบ้าน
มันมันเดินหลังมันมาใกล้
นี่เรียบร้อยปิด
แคบแคบแคบไปค้าบุญต่อ
โอ้โห แบตจะหมด เหลือสิบเปอร์เซ็นต์อย่างรวดเร็ว นัดเอายกอันนี้ออกให้พี่หน่อยเร็ว แบตจะหมด
นี่เนาะอ่างสกุชี่นะ
ใช่ พี่เอาห่างจากกุชชี่มา ทำไมหรอ มันผิดหรอ
จะเอาทิ้งถังขยะ
พี่จะจัดโซนนี้เป็นโซนอาบน้ำอ่ะ ต้นไม้มันเยอะเกินไปเอาทิ้งเถอะ พี่ฝากทิ้งที
แป๊บนึงสิ
พี่จะเอาอ่างจากกุชชี่ มันหายไปไหนอะด้านนอกใช่ไหม นั่นไงจริง
ใช่ใช่ ออกมาจากการแป๊บนึง
สงกรานต์กลับมาแล้ว กลับมากันทุกคนเลย วงเล็บทุกคนนี่คือไม่ใช่ทุกคน โอ้ยอย่าบังพี่พี่ขอร้องพี่วายสงกรานต์พี่ขอร้อง
คนที่กลายเป็นศพไปใช่ไหมพี่เอิร์ธ
สงกรานต์ไม่เอาลูกพี่ขอจัด พี่ขอจัดตรงนี้ นะ นะ ถือว่าพี่คนนี้ขอนะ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 พิมพ์บอกสงกรานต์ที พี่เอิร์ธขอจัดเองตรงเนี้ย สงกรานต์ถือว่าพี่ขอ เอาโต๊ะอันนี้ออกก่อน พี่จะจัดโซนนี้เป็นโซนอาบน้ำสงกรานต์
อืมเอาแล้วใครเอาติเออโต๊ะมาไว้ทับเออ บันหนีนั่นแหละทีเนี้ย
ไม่ใช่พี่เองอะไม่ใช่ใครหรอก กำลังจะพูดว่าไม่ใช่ใครหรอกพี่เองเลย มาถามซะก่อนซะงั้น เฉย มันเยี่ยมมากเลย พี่กำลังจัดโซนอาบน้ำ โซนอาบน้ำที่ไม่มีกระจก ไม่ได้คุยนะคะ นัดตอบให้หน่อย พี่ไม่ พี่ตอบไม่ได้อะ พี่ต้องรีบละ เดี๋ยวแบตจะหมดทุกคน เอากระจกมา กระจก โอ้ my god กระจก ที่ฉันต้องการกระจก ฉันหาไม่เจอ เพราะฉันไม่ต้องการฉันจะเจอมันตลอด นัด พี่ทำโซนห้องน้ำไม่ได้อ่ะ หากระจกไม่เจอ นี่ไง เอาอันนี้ไปแทนแล้วกัน เป็นกระจกได้เหมือนกันอะ รีบกลับบ้าน แบตจะหมดอ่ะ ไม่ ฉันจะไม่ยอมแบตหมด แบตมันน่ากลัวนะรู้ไหมทุกคน แบตหมดแล้วมันน่ากลัวค่ะ เครื่องคุณจะแห้งนะคะ นี่ ด้านบนนี้เอาออกหน่อย ด้านบนนี้เอาออกหน่อยนะ
บักหรือค้างเนี่ยทำไมถืออาหารแล้วก็ยังไปด้วย
โอ้ บั๊กแหละ พี่ว่านะ
เอ๊ะเห็นบักเหมือนนั้นไหม
พี่ไม่เห็นนะ บ้านเราเละเลยอะ
เละตุ้มเปสเลเคเค
มาเราขนไอ้ต้นไม้ทิ้งเถอะ ไอ้ตรงที่ไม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 ่สวยเนี่ย ขนทิ้ง เนี่ย ทุกคนถ้ามีเสียงเข้าไมค์ขออภัยด้วยนะคะ พอดีผู้ใหญ่เขาคุยธุระ
เสร็จละบ้านเรา
ยังไม่เสร็จ ขออันนึง
กุจิต่อเละ สบายใจ
อ่างจากุจี้ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ
อืมนั่งนั่งเออนี่เหรอโต๊ะแต่งหน้าคุณกำลังนั่งเล่นอยู่ตรงนี้นั่งอาบแดดแต่ไม่มี
นะ อย่าเอาอันนี้มาปิด โอ้โห หมดแล้ว วิวสวยๆของฉัน
เราไม่ได้เอามาปิดน้องเป็นคนเอามาปิด
ไม่เอาลูกสงกรานต์ไม่เอาค่ะ พี่ไม่ได้อยากได้น้องอันเนี้ย เดี๋ยวเอาไว้ตกแต่งต่อนะ
เออเอาจริงนะตัวนั้นนะอย่าเอาเป็นห้องเออเอาไปไว้ด้านบนหลังคายังดีกว่าเยอะ
งานทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะคะ บ้านวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งมีอ่างอาบน้ำมีโซนดูทีวีนะคะ งั้นพี่ก็ไปก่อนเนาะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แบตจะหมดแล้ว
ทุกคนอย่าลืม